สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนรถยนต์มือสองขอนแก่นนะครับ วันนี้นะครับผมมาขายรถราคาตัดพ่อค้านะครับ ใครท่านไหนเนี่ยต้องการรถเครื่องดีๆ เกียร์โฟใช้งานได้ปกติเป็นตัวท็อปนะครับ คันนี้ไม่ต้องไม่ผิดหวังแน่นอนคุณผู้ชมนะครับ ฝากว่าใครที่ใจรักโฟวินจริงๆเนี่ยไปเก็บงานสีเองนะครับ ผมจะขายราคาตัดนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูสภาพตัวรถกันนะครับผม นะครับ รถตัวนี้เนี่ยได้สีเดิมนะครับผมนะครับได้ความเดิมบางแต่ว่าต้องไปเก็บสีนะครับ มันเลยเป็นตรงนี้นะครับผมนี่ครับ นี่ครับ รถเนี่ยต้องไปเก็บสีนะครับนี่ครับ ภาษีเนี่ยเป็นภาษีปี 65 16 กันยาภาษียังไม่ขาดนะครับผม นะครับแผงประตูได้ความเดิมบางเลยนะครับผมนะครับคิ้วกันศาสตร์นะครับ ตัวนี้ดีหน่อยจะได้แหลกนะครับคุณผู้ชมนะครับ เพดานบนเนี่ยก็จะเป็น ถ้าดีๆเนี่ยต้องไปทำสีนะครับ ตีอาบทั้งคันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในคุณผู้ชมนะครับผม นี่ครับแผงประตูนะครับ ผมกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ตรงนี้อาจจะมีผ้าหน่อยนะครับ ติดกาวก็โอเคแล้วนะครับ คอนโซลสวยคุณผู้ชมนะครับ ตัวนี้ได้คอนโซลสวย นะครับ เล่มเอกสารพร้อมนะครับ ชุดโอนมอบอำนาจนะครับ อันนี้เป็นเกียร์โฟนะครับ เบาะเนี่ยนะครับ ผมเบาะไม่ขาดนะครับ เบาะมีเสน่ห์คุณผู้ชม นะครับผม นะครับ สีนี้ก็ นะครับบางๆนะครับ ผมอาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ เล็กน้อยตามสภาพการใช้งานนะครับ แผงประตูฝั่งนี้สวยนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นมีผ้าออกมานะครับ กาวน่าจะหมดอายุนะครับ นะครับ เบาะหลังนะครับ ผมนะครับ นี่ครับผมเบาะหลังก็สวยงามโอเคนะครับ นะครับ ผมกระจกก็ตัวนี้จะมีตำหนิตรงฟิล์มนะครับ อาจจะมีรอยขีดข่วนหน่อยตรงนี้นะครับ ผมนะครับ นี่ครับถ้าสาดสีทั้งคันสวยเลยนะครับ เพราะว่าพวกยางอะไหล่แหลกก็ได้ครบแล้วนะครับผม นี่ครับได้เป็นตัว SR5 Limited นะคุณผู้ชม นี่ครับผมบอกคุณผู้ชมเลยนะ ใครที่เข้ามาดูนะครับ ตัวนี้เป็นเฟืองท้าย Limited นะครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็ไม่มีซึมนะครับผมหักซ้ายขวาสุดไม่หอนนะครับ อันนี้ลูกค้าแต่งเซ็นเซอร์ parking ด้วยนะครับผมนะครับ นี่ครับ นี่ครับยางอะไหล่อะไรก็ครบนะครับ ด้านท้ายก็โอเคนะครับผมสวยงามนะครับ นะครับ นะครับ ดูแถบนี้นะครับผมนี่ครับ แถบนี้ก็ยังได้ความเดิมบางนะครับ อันนี้สีสวยอยู่นะครับผมจริงๆก็เอาเปิดอ๋อ ต้องดึงให้สุดนะคุณผู้ชมนะครับผม นี่ครับแผงประตูนี่ครับผม นะครับเบาะตอนที่3นะครับแอร์นะครับผม นี่ครับ เบาะก็ด้านหลังมีเสน่ห์นะครับผมเบาะเนี่ย ทุกคนขับเลยนะครับผมนะครับ ทุกตัวเลยนะครับเบาะมีเสน่ห์นะครับผมมันจะมีตำหนิตรงแผงประตูนะคุณผู้ชมนะครับ นะครับผม นะครับเกียร์โฟอะไรก็ใช้งานได้ปกตินะครับตรงนี้อาจจะมีเบาะขาดหน่อยนะครับผมต้องไปเย็บเข้านะครับนิดเดียวนะครับผมนะครับพวงมาลัยนะครับอาจจะมีแตกลายงานหน่อยเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 470,000 โลนะครับผมนะครับ เพดานก็นะครับผมสวยนะครับเพดานไม่ต้องไปเก็บนะครับผม นะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องนะครับผม จะเปิดตรงนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องกันนะครับ นะครับผม นะครับคันนี้นะครับ เครื่องก็ไม่มีเยิ้มนะครับผมไม่มีควันออกนะครับเดี๋ยวมาดูความเดิมคุณผู้ชมนะครับน็อตเนี่ยมีขยับนะครับผมนะครับ เก็บงานมานะครับผมนะครับตามคานเสาเดิมเลยนะครับ นะครับผมนะครับรถไม่เคยชนนะครับรถเดิมๆนะครับหน้าหลังเดิมเลยนะครับสติ๊กเกอร์นะครับหมายเลขคันหน้ายังอยู่นะครับผม นะครับ นะครับผมเส้นสายเดิมนะครับแผงกันความร้อนนะครับถ้าเปลี่ยนก็ประมาณ 600-700 นะครับผม นะครับ โลโก้อักษรโตโยต้านะครับยังอยู่นะครับสติ๊กเกอร์เครื่องปรับอากาศเดี๋ยวมาดูเครื่องคุณผู้ชมเพจไม่ยับนะครับไม่มีการชนแน่นอนนะครับตัวนี้เป็นปี 99 เครื่อง 3,000 นะครับสติ๊กเกอร์มก.ยังอยู่นะครับตัวนี้จะมี Airbag ABS ให้ด้วยนะครับผมนะครับ แบตเตอรี่อันนี้ขนาดของกับสปอยเลอร์พอดีเลยนะครับผมสตาร์ทติดง่ายนะครับ ถ้าเกิดน้อยกว่า ตอนนั้นช่างแบตเตอรี่บอกประมาณ100อะไรแอมป์เนี่ยแหละคุณผู้ชมนะ100แอมป์เนี่ยขนาดพอดีนะครับผม นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันหน่อยนะครับ สตาร์ทติดง่ายหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับผม เดี๋ยวเราองแจก่อน รถก็จอดอยู่ในเมืองจังหวัดขอนแก่นเลยนะครับราคาเดี๋ยวบอกก่อนดีกว่าราคาอยู่ที่ 135,000 บาทคุณผู้ชม โหใครเปิดแอร์ซะเนี่ยซะเต็มเลย นะครับ ครับสตาร์ทติดง่ายคุณผู้ชม นะครับผม เสียงเครื่องก็โอเคนะครับ ไม่มีควันออกไม่มีไอนะครับผมดูมือนะ ตอนนี้มือไม่มีอะไรนะครับผมเดี๋ยวเอามือมาใส่นั่น เป็นไง นะครับ แล้วก็ผมมีอีกคันนึงนะ ตอนนี้ผมมีฟอร์ดเข้ามาฟอร์ด4ประตูปี 2010 10อะไรวะ14หรือเปล่าวะจะไม่ได้คุณผู้ชมนะครับ4ประตูเกียร์ออโต้ขับ2แล้วก็มีวีโก้กระบะตอนเดียวเสริมแคลรี่บอยนะครับผมแล้วก็มีไทเกอร์ 2.5 D4D 4 Win นะครับผม นะครับคันนี้สวยมากรถน็อตไม่ขยับสักตัวคุณผู้ชมด้วยสีเดิมจากโรงงานนะครับผมนะครับ เนี่ย ประมาณนี้คุณผู้ชม ครับ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ sport lider นะครับ ราคาก็ขอไว้อยู่ที่ 135,000 บาทครับผม ใครสนใจโทรสอบถามมาได้ครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับ เรียบร้อยครับผม นะครับใครสนใจโทรสอบถามมาได้นะครับ เบอร์โทรก็เดี๋ยวทิ้งไว้ล่างคลิปนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับไปแล้วนะครับ